ทองคำเป็นการลงทุนที่ดีจริงหรือไม่ ตอนนี้ราคาทองขึ้นไปสูงมากเป็นประวัติศาสตร์ครับ ซื้อตอนนี้ทันหรือเปล่า PK Finance จะมาสำรวจว่าข้อดีข้อเสียในการลงทุนทองคำมันมีอะไรบ้าง และก็พิจารณากลยุทธ์ด้านการลงทุนในทองคำครับ ว่าจะเพิ่มหรือลดการลงทุนในทองคำของพอร์ตของคุณดีหรือเปล่า และก็จะดูความคิดเห็นระดับตำนานอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วก็เจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนรวยหรือ Rich Dad Poor Dad Robert Kiyosaki ครับว่าความคิดเห็นของเขานั้นเกี่ยวกับด้านการลงทุนในทองคำมันมีผลกระทบต่อความมั่งคั่งของคุณอย่างไร และหลังจากนั้นยังไม่พอครับ จะดูด้วยครับว่าทองคำเนี่ยถือได้ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยและสะสมความมั่งคั่งให้กับคุณครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่ามันมีความผันผวนด้วยครับกับราคาแล้วซื้อตอนนี้ทันหรือเปล่าในราคาที่มันสูงขนาดนี้ เดี๋ยว PK ไปสำรวจวิธีซื้อทองคำในชีวิตจริงกันด้วยครับ ทองคำดูมองว่าเป็นทรัพย์สินที่ปลอดภัยโดยเฉพาะในเศรษฐกิจที่ผันผวนเศรษฐกิจไม่ดี ไม่มีความมั่นใจในตลาดหุ้น หรือกระทั่งเกิดสงครามในปัจจุบันที่เราอยู่กันครับ มันรักษาความมั่งคั่งของเรามาหลายพันปีแล้วครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทองคำนั้นเป็นทรัพย์สินที่เราสามารถจับต้องได้ มันดูสวยงาม มันดูมีมูลค่า ซึ่งมานับตั้งแต่โบราณโบราณและทองคำก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่รักษาความมั่งคั่งให้กับเรา และอีกอย่างมันช่วยลดความผันผวนของตลาดโลกได้ครับ โดยเฉพาะปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ ราคาทองคำก็จะรักษาความมั่งคั่งให้กับเราครับ นอกจากนี้ครับ ทองคำเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่เรียกว่าปกป้องจากเงินเฟ้อได้ดีครับ โดยเฉพาะทองคำเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่หรือวัตถุที่มีจำนวนจำกัดครับ ไม่เหมือนกับเงินสดครับ เงินสดเนี่ยมันสามารถผลิตได้ครับ เงินสดอย่างเช่นแบบสหรัฐอเมริกาในช่วงโควิดครับปริ้นเงินมาผลิตเงินแจกเงินกันเลยครับ หรือแม้กระทั่งรัฐบาลไทยก็เหมือนกันครับ แจกเงินเหมือนกันผลิตเงินออกมาได้ครับ แต่ทองคำเนี่ยมันไม่สามารถแจกให้กับประชาชนได้ครับ ซึ่งความจำกัดของทองคำเนี่ยมันทำให้ปกป้องจากเงินเฟ้อได้ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คือปีนี้ปี 2024 หรือปี 67 ครับ ทองคำนี้ปาไปแล้วครับ 40,000 กว่าบาทครับ แต่ดูเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับ หรือ 6 ปีที่แล้ว ทองคำปี 61 อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทเองครับ แต่ถ้าดู 20 ปีที่แล้วปี 47 ครับ ราคาทองคำนี้ไม่เกิน 8,000 บาทเท่านั้นครับ อันนี้ผมพูดถึงราคาทองคำแท่งต่อ 1 บาทนะครับ เห็นไหมครับว่า ราคาทองคำแท่งนั้นปรับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทองคำนั้นมันปกป้องจากเงินเฟ้อได้ดี คุณต้องใช้เงินมากขึ้นเพื่อที่จะซื้อทองคำในราคา 1 บาทครับ ดังนั้นการถือทองคำในระยะยาวจะช่วยปกป้องจากเงินเฟ้อรักษาความมั่งคั่งของคุณได้ครับ แต่ทองคำมันก็มีข้อเสียครับ โดยเฉพาะทองคำเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่ไม่ก่อรายได้ครับ มันไม่จ่ายปันผล มันไม่จ่ายค่าเช่า มันไม่จ่ายดอกเบี้ยให้กับเราเหมือนกับในการถือหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือการซื้อพันธบัตรรัฐบาลครับ ทองคำมันไม่สร้างรายได้ให้กับเราครับ เราสร้างรายได้ก็ต่อเมื่อเราขายทองคำในราคาที่สูงกว่าตอนที่เราซื้อมานั่นเองครับ และอีกอย่างครับ ราคาทองคำเนี่ยผมยกตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมครับว่า 20 ปีที่ผ่านมา ราคามันแนวโน้มที่จะเติบโตมากขึ้น คือราคาตอนนี้มันสูงมากเลย แล้วเราจะซื้อถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า ถูกจังหวะหรือเปล่าครับ ราคาทองคำนั้นมันผันผวนมากเลยครับ มันมีขึ้นมีลงตลอดเวลา มันผันผวนยิ่งกว่าหุ้นอีกครับ ซึ่งมันผันผวนมากกว่าหุ้นแล้ว และมันยังไม่จ่ายปันผลให้กับเราอีกต่างหาก คือนี่คือข้อเสียหลักของทองคำครับ คือมันไม่จ่ายปันผลให้กับเราเลย และราคาทองคำนั้นมันผันผวนมาก ซึ่งราคาตอนนี้มันสูงมาก ตอนนี้จะซื้อทันหรือเปล่าครับ เพราะความผันผวนของราคาทองนั้นมันทำให้ความมั่งคั่งของคุณมันผันผวนตามไปด้วยครับ แล้วซื้อดีซื้อไม่ดีเนี่ยมันแล้วแต่ว่าคุณนั้นจัดการความเสี่ยงกับความผันผวนของราคาทองคำได้หรือเปล่าครับ โดยเฉพาะคนที่ถือทองคำในระยะสั้นมีสิทธิ์เสี่ยงสูงที่จะขาดทุนได้ครับ แต่ถ้าคนถือในระยะยาวคำว่าระยะยาวนี่ไม่ใช่ปี 2 ปีครับ หมายถึง 5 ปี 10 ปี หรือมากกว่านั้นครับ ที่จะลดความผันผวน คุณสามารถจัดการความเสี่ยง และถือครองทองคำได้นานขนาดไหนครับ เพื่อที่จะปรับพอร์ตการลงทุนของคุณครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าความคิดเห็นของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์และก็โรเบิร์ต ไคโยซากิ เจ้าของหนังสือ Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสองลูกเขาบอกว่าทองคำเนี่ยมันดีไม่ดียังไงจากนักลงทุนในตำนานครับ ในมุมมองของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนสาย VI หรือสายเน้นคุณค่าครับเขามองว่าการที่ลงทุนในทองคำเนี่ยมันไม่ก่อประโยชน์อะไรครับ มันเป็นทรัพย์สินที่ไม่สร้างกระแสเงินสด คือคุณซื้อทองคำมาก็ใส่ไปตู้เซฟครับ มันไม่ก่อให้เกิดรายได้เหมือนกับที่เขาซื้อหุ้นหรือซื้อธุรกิจต่างๆ ที่สามารถสร้างกระแสเงินสด และเอากำไรนั้นไปลงทุนต่อและต่อยอดขยายกิจการไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณซื้อทองคำมาเนี่ยคุณก็เอาเก็บไว้ในตู้เซฟ แล้วมันไม่ผลิตอะไรเลย ไม่ผลิตกระแสเงินสดอะไรเลยครับ ไม่เหมือนกับหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ครับเขาเคยกล่าวไว้ว่าทองคำเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่คนไป ขุดในเหมืองแร่มา ได้ทองคำมาล้างมาหล่อเป็นทองคำแท่งมาปุ๊บเนี่ยคนก็ไปซื้อมาแล้วก็ไปเก็บไว้ครับ คือไปเก็บไปมันไม่ก่อเกิดรายได้อะไรเลย มันไม่สร้างกระแสเงินสดเหมือนกับธุรกิจหรือหุ้นต่างๆครับ ถ้าคนที่แบบลงทุนสาย VI หรือสายเน้นคุณค่าเนี่ยก็จะลังเลไม่ลงทุนในทองคำเพราะว่าทองคำนั้นมันไม่ผลิตอะไรเลย เหมือนกับหุ้นอสังหาหรือธุรกิจครับที่สร้างกระแสเงินสดและเอากระแสเงินสดนั้นส่วนที่เหลือไปลงทุนต่อยอดให้มันทบต้นไปเรื่อยๆครับแบบนี้คุณจะได้ผลตอบแทนดีกว่าการถือทองคำที่อยู่ไว้เฉยๆครับ อันนี้คือความคิดเห็นของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ ในอีกด้านหนึ่งโรเบิร์ต คายโยซากิเจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad เขาเห็นว่าทองคำเนี่ยคือเงินที่แท้จริงครับ ส่วนเงินสดเนี่ยคือหนี้ครับ เพราะว่าคุณสามารถผลิตเงินออกมาได้ไม่จำกัดอย่างที่รัฐบาลกลางสหรัฐหรือเรียกกันว่าเฟดเนี่ยผลิตเงินออกมาในช่วงโควิดครับ แต่ทองคำเนี่ยเฟดไม่สามารถผลิตออกมาใหม่ได้ครับ มันมีจำนวนจำกัดครับ ทองคำเนี่ยถือว่าเรียกได้ว่าเป็นเงินของพระเจ้าครับ นับถือกันมายาวนานหลายพันปีครับ ซึ่งทองคำเนี่ยมันจะปกป้องความมั่งคั่งของเราครับเมื่อเราถือของมันไว้ ถ้าเราถือเงินสดเนี่ยมันคือหนี้ครับ เงินสดคือหนี้ ถ้าคุณถือไว้เนี่ยเงินสดอ่ะมันจะเสียมูลค่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ที่รัฐบาลนั้นผลิตเงินออกมา แล้วก็เป็นระบบในโคจรของหนี้ครับ ถ้าคุณถือเงินสดมูลค่าก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับการถือทองคำครับ ถ้าคุณถือทองคำเนี่ยโรเบิร์ตเขาบอกว่าถือทองคำเนี่ยมันคือเงินที่แท้จริง ถ้าเงินสดอ่ะมันมีมูลค่าลดลงไปเรื่อยๆ โดยที่ผลิตได้ไม่จำกัด แต่ถ้าทองคำเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่มีจำกัดในโลก และไม่สามารถผลิตออกมาใหม่ได้ ถ้าคุณถือไว้เนี่ยโดยที่สกุลเงินมีมูลค่าลดลง ดังนั้นทองคำเนี่ยมูลค่าของมันก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นครับ คุณก็จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อทองคำครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมโรเบิร์ต ไคโยซากิถึงชอบการถือทองคำครับ เพราะว่ามันเป็นการประกันทางการเงินที่ดีอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะปกป้องเศรษฐกิจในความผันผวน ปกป้อง การผลิตเงิน หรือปกป้องการสูญเสียมูลค่าของสกุลเงิน หรือปกป้องจากเงินเฟ้อนั่นเองครับ ทองคำเขาบอกเลยว่าการถือทองคำเป็นเรื่องที่ดี จะช่วยรักษาความมั่งคั่งของเราในระยะยาวได้ครับ พร้อมที่จะลงทุนทองคำแล้วหรือยังครับ หลังจากที่ได้ยินข้อคิดเห็นจากนักลงทุนระดับโลก และก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียในด้านการลงทุนทองคำถ้าจะลงทุนซื้อทองคำเนี่ยตอนนี้ ซื้อทันไหมเพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำนั้นมันสูงเหลือเกินครับกลัวซื้อสูงไปกันแล้วจะติดดอยครับกลัวซื้อแล้วจะขาดทุนครับมันเป็นไปได้ครับในระยะสั้นเนี่ยราคาทองคำอาจจะร่วงหล่นลงมาทำให้เรานั้นขาดทุนได้ครับแต่มันมีปัจจัยอื่นที่ต้องถามครับว่าเราเนี่ยสถานการณ์ของเราเนี่ยมันพร้อมขนาดไหนในการซื้อทองคำครับเราเองเนี่ยยอมรับความเสี่ยงความผันผวนของราคาทองคำได้มากน้อยขนาดไหนและอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราซื้อทองคำแล้วเนี่ยเราสามารถถือครองมันได้นานขนาดไหนครับโดยเฉพาะทองคำอ่ะมันไม่ผลิตกระแสเงินสดให้กับเราเลยครับคือคำถามเหล่านี้แต่ละคนก็จะตอบไม่เหมือนกันครับการลงทุนในทองคำมันเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ด้านการลงทุนมันไม่ใช่ว่าคุณจำเป็นต้องลงทุนแบบ all in ลงทุนทองคำอย่างเดียวไม่ใช่ครับคุณสามารถลงทุนแบ่งเป็นสัดส่วนได้ซึ่งทองคำเปรียบเสมือนว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงคุณอาจจะลงทุนสัดส่วนเล็กน้อยในด้านการลงทุนของคุณทั้งหมดทำให้คุณนั้นไม่เสี่ยงมากเกินไปกับความผันผวนของราคาทองนั่นเองครับดังนั้นการซื้อทองคำของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไปแต่ก็ต้องถามกับอีกอย่างครับว่าทองคำเนี่ยเมื่อคุณซื้อไปแล้วอะถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังกังวลว่าราคามันจะลงนะอย่าซื้อเลยดีกว่าครับเพราะว่ามันทำให้เสียสุขภาพจิตครับถ้าคุณซื้อไปแล้วเฮ้ยกลัวว่าพรุ่งนี้ราคามันจะลงเนี่ยทำให้คุณขาดทุนอย่าซื้อครับในระยะสั้นมันเป็นไปได้ครับราคาที่มันจะลงเพราะอดีตที่ผ่านมาราคามันมีขึ้นมีลงตลอดครับราคานี้มันสวิงมากเลยครับถ้าคุณอยากจะซื้อทองคำเนี่ยและถือครองในระยะยาวครับแต่ไม่รู้ว่าซื้อตอนไหนดีเนี่ยคือบางคนคิดว่าคนอ่ะสามารถคาดการณ์ในอนาคตว่าได้ว่าเฮ้ยสงครามจะเกิดขึ้นโอเคถือทองคำเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างที่แบบเกิดขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ยราคาทองคำก็จะสูงขึ้นมาครับถ้าสถานการณ์มันรุนแรงมากขึ้นหรือเศรษฐกิจโลกนั้นถดถอยลงราคาทองคำก็จะเพิ่มมากขึ้นถ้าคุณคาดการณ์ได้ก็ซื้อทองคำครับแต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดไว้ราคาทองคำมันก็จะลดลงซึ่งคุณสามารถขาดทุนได้จากความคาดการณ์ของคุณครับถ้ากังวลเรื่องนี้กับการคาดการณ์เนี่ยคือแต่อยากมีทองคำในพอร์ตของตัวเองให้ทำแบบนี้ครับแบบไหนรู้ไหมครับแบบ DCA ครับ DCA คือ Dollar Cost Average ครับก็คือซื้อเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเหมือนคล้ายๆการซื้อหุ้นแบบ DCA ครับอันนี้เราซื้อทองคำแบบ DCA นั่นเองครับซื้อทีละเล็กละน้อยคือถ้าคุณซื้อในช่วงจังหวะที่ราคามันสูงคุณก็ได้ซื้อสัดส่วนที่น้อยถ้าคุณซื้อใน ราคาที่มันต่ำคงจะได้สัดส่วนที่มากขึ้น มันก็จะเฉลี่ยต้นทุนของการลงทุนในทองคำของคุณครับ แบบนี้ DCA ก็จะช่วยเขาเรียกว่าsmooth ความเสี่ยงหรือเฉลี่ยความเสี่ยงของคุณให้มันลดน้อยลงนั่นเองครับ แบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสบายใจของแต่ละบุคคลครับ เราต้องตอบคำถามเหล่านี้ได้คือมันมีปัจจัยหลักในการซื้อทองคำคือ 1. เราพร้อมซื้อทองคำมากน้อยขนาดไหนฐานะการเงินของเราเป็นอย่างไร พร้อมที่จะซื้อทองคำหรือเปล่าครับ 2. เรายอมรับความเสี่ยงในการถือทองคำได้หรือเปล่า โดยเฉพาะราคามันผันผวนเหลือเกิน 3. ถ้าเราซื้อทองคำแล้วเนี่ยเราถือครองได้นานมากขนาดไหนครับ และก็ข้อที่ 4 ครับเราซื้อมาแล้วเรานอนหลับสบายดีหรือเปล่าครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทองคำเนี่ยสมมติว่าซื้อทองคำแท่งมา แล้วก็เก็บไว้ในตู้เซฟเนี่ยคุณกลัวคนขึ้นขโมยบ้านเงี้ยก็ไม่ควรที่จะซื้อมาครับ มันเสียสุขภาพจิตครับ ก็ให้เลือกดูกันละครับว่าซื้อทองคำดีไม่ดี ผมก็ได้ยินข้อดีและข้อเสียของการซื้อทองคำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ของคุณและว่าคุณนั้นอยากที่จะซื้อทองคำหรือเปล่าครับ แต่ละคนนั้นมีทัศนคติกับทองคำไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นความคิดของแต่ละบุคคลครับพูดมาถึงขนาดนี้แล้วแต่สรุปแล้วคือซื้อทองคำดีหรือไม่ดีครับ ต้องพูดอย่างนี้ครับคือผู้เชี่ยวชาญหลายคนในด้านการลงทุนเนี่ยเขาบอกว่าซื้อทองคำถือไว้เนี่ยในระยะยาวถือว่าดีครับ คือถือไว้สัก 5-10% ของพอร์ตการลงทุนของคุณครับ เพราะว่ามันจะช่วยปกป้องคุณจากเงินเฟ้อ ความผันผวนของตลาด และก็เศรษฐกิจโลกครับ เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คือถ้าถือไว้สักส่วนเล็กน้อยของการลงทุนของคุณก็จะช่วยคุณนั้นรักษาความมั่งคั่งของคุณนั่นเองครับ หรือเรียกอย่างว่าคือการกระจายความเสี่ยงนั่นเองครับ diversification ลงทุนหลาย ๆ ทรัพย์สินครับเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงให้ความเสี่ยงนั้นมันลดลงแต่ผลตอบแทนอย่างน้อยยังเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมนั่นเองครับ ดังนั้นการซื้อทองคำเป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าเราถือครองในระยะยาวนะครับ แต่ถ้าเราถือครองในระยะสั้น เช่นว่าเราจะซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้หรือขายเดือนหน้าหรือขายปีหน้าอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่า trading ครับ เราเป็นการเก็งกำไร เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าราคามันจะขึ้นหรือจะลงครับ อันนี้เรียกว่าการพนันนิดนึงครับ เพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าราคาทองมันจะขึ้นหรือลงครับ อันนี้ก็จะไม่แนะนำให้ลงทุนครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อขายทองคำเนี่ย เราไม่ใช่แค่ขาดทุนด้านราคาอย่างเดียว เราขาดทุนค่าธรรมเนียมเนี่ยถ้าเราซื้อทองคำออนไลน์ก็จะเสียค่าธรรมเนียมจัดการต่างๆ แต่ถ้าเราซื้อทองคำแท่งนี้ก็เลยจะเสียค่ากำเหน็จอีกต่างหากครับ แบบนี้เราขาดทุนส่งต่อครับ ถ้าเป็น trading ก็จะไม่แนะนำครับ โอเค อยากจะซื้อทองแล้วเพราะว่าคือซื้อทองไว้เนี่ยมันจะช่วยรักษาความมั่งคั่งของเราและกระจายความเสี่ยงในด้านการลงทุนของเราได้เนี่ยแล้วซื้อทองช่องทางไหนนี่ครับมันมีหลายช่องทางมากเลยชื่อช่องทางปกติก็จะไปร้านทองครับไปซื้อทองคำแท่งหรือทองคำรูปพรรณก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นด้านการลงทุนจะแนะนำให้ซื้อทองคำแท่งมากกว่าครับเพราะจะได้เสียค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าคือค่าธรรมเนียมนั้นคือค่ากำเหน็จนั่นเองครับ ถ้าคุณซื้อ ทองคำในรูปพรรณเช่นแบบพวกสร้อยคอเงี้ยคุณจะเสียค่าธรรมเนียมแพงกว่าทองคำแท่งครับจะให้ซื้อทองคำแท่งดีกว่าครับแต่บางคนบอกเฮ้ยไม่อยากซื้อทองคำแท่งแบบเก็บในตู้เซฟไว้ที่บ้านเลยกลัวขโมยขึ้นบ้านเราต้องไปซื้อตู้เซฟอีกต่างหากครับเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าเดิมซื้อทางออนไลน์ก็ได้ครับแบบช่องทาง ทองคำ ETF ผ่านสตรีมมิ่งก็ซื้อได้ครับหรือผ่านกองทุนรวมจากบลจ.ต่างๆก็ซื้อได้ครับหรือออมทองผ่านกับแอปห้างทองต่างๆก็สามารถทำได้ครับโดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยขโมยนั้นจะขึ้นบ้านครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับสามารถซื้อทองได้หลายช่องทางครับสรุปแล้วซื้อทองคำตอนนี้ทันไหมโดยเฉพาะราคาทองคำมันสูงมากขนาดนี้ตั้งแต่ที่เราคุยกันมาเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียมันแนวโน้มที่จะเติบโตมากขึ้นคือราคาตอนนี้มันสูงมากเลยคือแล้วตอนนี้ซื้อทันไหมโอเคต้องพูดอย่างนี้ครับมันมีทั้งทันและไม่ทันขึ้นอยู่กับมุมมองครับและก็กลยุทธ์ของคุณครับถ้าคุณมองว่าทองคำเนี่ยมันจะขึ้นในอนาคตก็ซื้อไปเลยครับไม่มีปัญหาครับแล้วก็ถ้าคุณอยากจะกระจายความเสี่ยงโดยที่ตอนนี้คุณยังไม่มีการถือครองทองคำเลยเนี่ยการถือครองทองคำก็เป็นเรื่องที่ดีครับช่วยกระจายความเสี่ยงในด้านการลงทุนของคุณไม่ใช่ว่าคุณนั้นนะซื้อทองคำเพื่อที่จะลงทุนอย่างเดียวครับแต่คุณมีทรัพย์สินอื่นๆเช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์พันธบัตรรัฐบาลอยู่ในพอร์ตการลงทุนของคุณด้วยเนี่ยก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงครับแต่จะไม่ทันก็ต่อเมื่อคุณหวังว่าจะทำกำไรวันนี้พรุ่งนี้หรือในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าอันนี้ยังไงก็ไม่ทันครับเพราะว่าคุณกำลังเทรดหรือเก็งกำไรราคาทองคำครับทองคำเนี่ยมันไม่ผลิตอะไรให้กับเราเลยครับเราจะทำกำไรได้ก็ต่อเมื่อราคาที่เราขายนั้นมันสูงกว่าตอนที่เราซื้อเท่านั้นเองครับอันนี้ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของแต่ละคนครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ติดตาม PK Finance ครับจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนที่ทำให้เรานั้นรวยขึ้นปกป้องความมั่งคั่งของเราในอนาคตได้ครับยิ่งถือนานยิ่งดีครับ